วันนี้เรา มาพบกับรายการ Kingdom Game เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ อะไร ในโทรศัพท์นะครับ แลกไหนก็ขอโทษนะครับแบบ โทรศัพท์ไม่ค่อยดี รอโหลดแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ เอาไม่มีคนเลย ใหม่
โปรโมทเซิร์ฟ FPS ด้วย โปรโมทเซิร์ฟ
สวัสดีค่ะ
เอาไม่มีคนเลยครับไม่รู้จะเล่นกับใคร โห งั้นเราไป สุ่มใหม่เรื่อยๆนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ โอ้
สวัสดีค่ะ
อ้าวไม่เจอเดี๋ยวเราไปเล่น3คนนะครับคราวนี้จะเจอไม่เจอ ผมว่าผมแพ้นะ
มาเลยมาเลย
เล่นไม่สู้ใครอะไรอ้าวเอ๊ะมันไปไหนกันหมดวะ เราต้องไป2คน
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าวเราเจอคนแล้วครับ กดครับ กดเลย ฮัลโหลกดเลย อ้าวโอ้โห ออกอีกแล้ว ผมไม่เครียดเลยสุ่มใหม่ไหมครับ
มาเลยมาเลย
นะครับเจอแล้ว เก่งคุณเก่งนะครับ ไม่รู้ใครเฮ้ยเดี๋ยวนะ โค้ด
เริ่มเกม
เย้ เล่นก่อนเลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
เปิดมาได้ 4M นะ
ตาฉันแล้ว Double
10นะฮะ
10
พอได้ดีมาก
ตาฉันแล้ว Double 10
อ๋อ ผมนี่สร้างเลย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างตรงไหนวะ ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
กระตุกหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะ
10
อ้าว นี่สร้างเลย
ยกพื้นที่ Double 6
อ๋อได้6โอ้ผมแพ้เขานะครับ ผมไม่ค่อยโหด
8
โอ้โห มาเหยียบบ้านเรา
เย้
ไม่ต้องซื้อก็ได้
พื้นที่ถูกยึดไปตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เราซื้อของเราแล้ว
โอ้โคตรถึกอ่ะเดินสามเลยไม่ตายอ่ะ
8 5เสี่ยงดวง
อ๋อได้พรด้วย
ตาฉันแล้วพรจากพระเจ้า 6
ได้6นะ สร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ผมจะเอา ไม่เป็นไร สร้างก็สร้างเลย กะจะยกซะหน่อย
4
เอามาบ้านเราอีกแล้ว
เจ๋งตาฉันแล้ว
แต่งานนี้ไม่ได้ซื้อหรอก
11
ว้า พอได้ดี เราซื้อนะครับ
5
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
ลืมไป
9
สร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค ว้า
Double 10
เย่ อ้าว
สร้างแลนด์มาร์ค
6
10
อ้าวมาพื้นที่แล้วก็เสร็จโจร
ตาฉันแล้ว
มี 21 M นะครับ
11
แล้วก็สร้างต่อ
7
ถ้าผมสร้างอีกหลังหนึ่งผมชนะเลยไหมเนี่ย
เย้ตาฉันแล้ว
เย้
Double 8
อ๋อ ถือว่าทอยกำลังดีนะครับ
ตาฉันแล้ว Double
12
12ตาฉันแล้ว 7
โอ้โห ผมไม่สร้างแลนด์มาร์คเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่
11เสี่ยงดวง
มันก็น้อยเหลือเกิน มาได้ไง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับ
9
9นี่แลนด์มาร์คของเรา
11
ตกแลนด์มาร์คเสียใจด้วย อาจจะอ้าว
ตาฉันแล้ว
แลนด์มาร์คเรานะ มันไม่ตกกระจายเลย
9
เราได้เสียเงินก็ด้วย
10
เราต้องตัดทีเด็ดเข้าไปเลย
ตาฉันแล้ว ที่เป้าหมาย
เราอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ย จะชนะแล้ว
10
โอ้โห ถ้าตอนนี้ผมพายเนี่ย ผมทอยเนี่ย ชนะเลย ผมว่า
ตาฉันแล้ว
ไปต่อ
8
ได้8
8
ได้8เหมือนกันเลย
เย้
เสียเงินอีกแล้ว แล้วก็ได้เงินนะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
21M นะ
7
อ๋อ ถ้าได้หงนี่จะดีมาก ไอ้ยะ
Double 4
อ๋อจ่ายเงินมา
สุดยอด
เย้ หมดตูด
Double 12
ตอนนี้เขาหมดตูดนะครับชี้
7
นอกจากเราเขาไปเส้นชัยเนี่ยได้เงินนะ ตกไม่ได้เงิน
ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว 4
ทอยแรงเกิน
9
อ๋อ เกือบมาก
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว
Double 12
โอ้โห ตกแลนด์มาร์คเขาโอ้โห
ไม่นะแล้ว
น่าเรามีการ์ดล็อกการ์ดนะฮะ
5
ไม่เสียค่าเดินทาง
เสี่ยงดวง
ย้ายกลับไปจุดสตาร์ท เราไปตรงไหนดี ตรงนี้ละ เฮ้ยไม่ใช่ไปเราซื้อตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คนะ
8
ก็จ่ายเงินมา จ่ายเงินมา
เย้
เย้ชนะครับ รอบนี้ชนะนะ ไม่เคยชนะคือครั้งแรก เสียใจด้วย
ยินดีต้อนรับค่ะ
นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอพอเพียงแค่นี้นะก่อนนะฮะ สำหรับรายการ Kingdom gameCasterPC นะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ